สวัสดีจ้า ปอปอนะคะ วันนี้ก็พาแฝดน้องมารายงานตัวนะคะ แฝดน้องเอลิดาบโล เดี๋ยวปอซ่อมของให้น้องค่ะ สำหรับเอลินะคะแม่เป็นเมอร์ดาบโลก็จะมีแบบ skill ที่ปออัพไว้แล้วด้วย จะเป็นเนี่ยอันนี้คือเลือกแล้วนะคะ เลือกมาแล้วเพราะว่าเมื่อคืนปอมีไลฟ์สดไปแล้ว ก็จะมี skill Flash of Galaxy นะคะ จะเป็น skill ที่ใช้ combo ร่วมกับแอนนะคะ ก็คือใช้ combo กับ Splitting Starlight เป็นการโจมตีผสานใส่ศัตรู และอีกอันนึงก็จะเป็น Eri Passion นะคะ จะเป็น skill Passive ของน้องนะคะ เมื่อโดนโจมตีมีโอกาสจะฟื้นฟู HP Defense แล้วก็ Magic Defense ให้กับตัวเองนะคะ แล้วก็อีก skill หนึ่งที่มันอัพมาให้แล้วก็คือ Protection of Galaxy แต่ปอไม่ได้อัพต่อนะคะ เพราะว่าปอมองว่า skill นี้มันเหมือนกับ skill Holy อะค่ะ ก็คือเป็น skill ที่ลบ buff ทิ้งทั้งหมดนะคะ แล้วก็มีเป้าหมายที่1ตัวด้วยแหละ เดี๋ยวเราไปดูทีละ skill นะคะ วันนี้แล้วกัน อันนี้ก็จะเป็น skill เด้งเลือดนะคะ Passion นะคะ เอาจริงๆคือถึกอยู่นะ ทำเล่นไป อันนี้จะเป็น skill Flash of Galaxy นะคะ ถ้าเกิดว่าอย่างเงี้ยเบามาก แต่ว่าอย่างที่บอกค่ะว่ามันต้องใช้คู่กับ combo คู่กับ Starlight แรงมาก 2.3 ล้านปะ แล้วก็ skill เป็น dot อีกนะคะ คือ skill แรงมาก แต่ว่ามันเป็น skill combo นะอย่าลืม
What do you want to know?
ทีอย่างนี้มอนไม่รุมเหลือจะเชื่อ Flash of Galaxy ต้องบอกก่อนนะคะว่าตัว skill ถ้าเกิดว่าเป็น skill โดดๆนะคะแทบจะไม่มี damage เลย คือแบบเบามากๆนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าได้ combo กับแอนขึ้นมาเมื่อไหร่คือแรงสุดๆ เดี๋ยวรอดูมัน เดี๋ยวปอพาไปดู
You look positively
เมื่อคืนชาดับสอนมาแล้วว่าไป test damage ที่ไหนดี
Begin. You look positively sharp. You are nothing.
Music. Me and Anne have been together for a long time.
โอเค
Each other's thoughts without telling them.
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขอหาจุด warp ก่อน ว้ยชนมอน
Missed me? You look positively sharp. You look positively sharp.
ว่าแต่ buff มันอลังการเนาะ อลังการแบบวับแวบแวบมาก
We were definitely here.
เซ็นทรัลเอเชียประวัติรู้สึก เซ็นทรัลเอเชียแล้วก็อันนี้ Diabolic Main Hall แต่ว่ามันต้องมี NPC อยู่ข้างหน้าสิ อ๋อ นี่ปะ อันนี้แหละใช่ไหม M p โอเค เดี๋ยวเรามาลองดู damage กันนะคะ จะได้เห็นชัดๆกันไปเลย
Me and Anne have been together for a long time. We can read each other's thoughts without telling them.
อันนี้ก็จะเป็น skill ของน้องนะคะ
So
ถ้าเกิดว่าเป็นตัว skill เปล่าๆของตัวเองค่ะ มันจะเบามากๆ อันนี้ก็จะเป็น combo ที่ใช้ร่วมกัน
To the Amazon.
3,800,000 และประเด็นคือเป็น damage DoT ด้วย 4 ล้าน ถ้าเทียบกับ skill หมู่ปกติของแอนนะคะ ก็จะอยู่ที่1.7 ล้าน แต่ว่าเมื่อกี้เรียกได้ว่า damage มันแบบ กว่าครึ่งเลยอะเอาใหม่เดี๋ยวลองดูกันอีกทีนึงนะคะ
Me and Anne have been together for a long
อันนี้ Patient ขึ้นนะคะ ก็คือ passive ทำงานแหละ
I will fight for you.
ดูค่ะ damage มันต่างกว่าครึ่งเลยอะแต่ว่ามันเป็น skill ที่ต้อง combo กันนะ เพราะฉะนั้นปอพอจะเข้าใจแล้วความหมายของชดาว่าทำไมถึงเรียกเด็กสองคนนี้ว่าเป็นเมอร์ลีนะคะ เพราะว่า มันเน้นการกด skill แบบ manual มากกว่า
Me and Anne have been together For a long time. We can read each other's thoughts without telling them.
Passive ทำงานนะคะ
Me and Ari have been
เดี๋ยวเรามาดู skill Holy กันดีกว่า เขาบอกว่าถ้าเกิดว่า
thoughts without telling them. I will protect you.
8,000 นะคะ
Me and Anne have been together for a long time. It's all up to the galaxy. Read each other's thoughts without
skill Holy ก็จะเป็นแบบ เขาเรียกว่ายังไงวะหนึ่งเป้าหมาย คือเป้าหมายเดียวที่เรากดให้เลยนะคะ ไม่มีเป้าหมายอื่น
Do you think you can escape my arrow?
โดนลบไปละ
I will be your strength.
ติด combo
Tunes! Oh yeah! Ta-da! Here it is, Anne!
ไม่คิดจะตีตัวอื่นเลยเหรอวะ
Relax. We will definitely win. Hi, I'm Anne, the daughter of mortals. I want to protect everything. It's all up to the galaxy.
เลิศจัดว่าเด็ด
I will fight for you. I will be your strength.
แล้วคือดูมาเทียบกับ Holy Hip ดิ
Don't get
เดี๋ยวปอหนีออกมาจากฟอร์ใหม่แป๊บนึงนะ
Welcome to the
โอเค แบบนี้ดีกว่า ไม่ต้อง buff เยอะนะคะ เดี๋ยว damage มันจะลดลงอีกนะคะ เพราะว่าปอไม่ได้เอาฮิปโปไลท์มาเนาะ ถอนหายใจ
Hi, I'm Anne.
จะได้เห็นกันชัดๆไปเลย
Me and Anne have been together for a long time.
อันนี้เป็น skill เปล่าจะอยู่ที่ 1.6 ล้านนะคะ เดี๋ยวเรามาลอง combo กับเอลิกัน
Relax. We will definitely
3.8 ล้านนะคะ นี่มันแบบเกินครึ่งไปอีกอะคิดดู
Relax. We will definitely win. Me and Ari have been together for a long time. We can read each other's thoughts without telling them. We will definitely win. Hi, I'm Anne, the daughter of mortals.
เด้งเลือด10,000ไม่ใช่เป็นเด้งเลือดคือ regen เลือดขึ้นมา10,000นะ
Here it is, Anne. Hi.
I'm the daughter of divinity.
เมื่อกี้ทำไมมอนไม่วิ่งมาตีอะ อย่าบอกนะว่าไม่ตกเป็นเป้าหมายด้วย
Me and Ari have been together for a long time. We can read each other's thoughts without telling them. Relax and we will definitely win. Me and Ari have been together for a long time.
จริงปะเนี่ย มันข้าม turn เฮ้ย ไม่ตกเป็นเป้าหมาย เดี๋ยว
Relax. We will definitely win.
ก็ดูดิ มอนมันไม่วิ่งมาตี มันไม่มีทางที่มอนจะ AP ลดปะ เพราะว่า
Read each other's thoughts.
ปอมไม่ได้ทำอะไรมันเลย
I'm Ann. Hi. It's all up to the galaxy. Daughter of mortals. I'm good to go.
เห็นปะมอนมันไม่วิ่งมาตี เฮ้ย ซีเรียสปะเนี่ย คือมันเหมือนเอาไว้ protect กับตัวที่กำลังจะตายอะค่ะ
I will protect you.
ดูดิ
Here it is, Anne.
มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะ คือมอนมันไม่วิ่งมาตีจริงๆ เห็นป่ะอันนี้คือมอนมันก็ตีปกติเลยอะ
Protect you. It's all up to the galaxy. Here it is, Anne.
เฮ้ย skill อย่างโหด แม่ง skill ลีกจริงๆ เฮ้ย อันนี้เซอร์ไพรส์ อันนี้ปอไม่รู้มาก่อนเลยอะคือ อ้าว ถ้ามอนไม่วิ่งมาตีแล้วจะดูอัตราการเด้งเลือดยังไงล่ะเนี่ย
I'm good to go.
เฮ้ย อันนี้แจ่มจริง
I want to protect everything.
เฮ้ย เซอร์ไพรส์
For a long time. We can read each other's thoughts without telling them. I'm good to go.
โอเค เพื่อไม่เป็นการที่เพื่อจะพิสูจน์จริงๆ เดี๋ยวปอจะเอาไปหลีกแล้วกัน ลองดูดิ ว่าแบบตัววุ้นมันจะตีได้ไหม เดี๋ยวปอ อันนี้ปอเปิดเป็นจอใหญ่นะคะ จะเป็นจอวุ้นจอหนึ่ง ฟรีลีกก่อนแล้วกันนะคะ
Me and Ari have been together for a long time. We can read each other's thoughts without telling them.
ชันเลย ปอตีไม่ได้ดู มันไม่ขึ้นแบบ เป็นวงให้ตีอ่ะ เก็ตปะ เฮ้ย อ้าว มันเหมือนเอาไว้ป้องกัน คือตัวนี้คือหลีกแน่ๆ ใช้ตีมอนนี่น่าจะยาก คือมันเหมือนเอาไว้ป้องกันตัวที่ใกล้ตายอะค่ะ ถ้าเกิดว่าจะให้เกมพลิกๆหน่อยก็อย่างพวกกริม หรือว่าเอาไว้ป้องกันเมนก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นการซัดเอลีให้ตายในหลีกก่อนอาจจะช่วยได้เยอะ
I will protect.
<laughs> ดูมันไม่ขึ้นให้ปอตี เห็นปะ ตีไม่ได้ เดี๋ยวปอจะลอง combo ดูนะคะว่า damage จะอยู่ที่เท่าไหร่
Power of Galaxy? It's all up to the galaxy.
Get on with it.
9,000 นะ main โดนไป 9,000 ตัวอื่นโดนไป 10,000 เนี่ยเห็นป้าอันเนี้ยตีได้แล้ว เมื่อกี้มันโดน buff เว้ยมันตีไม่ได้ เฮ้ย อันนี้ไม่รู้เลยจริงๆ อันนี้ไม่รู้มาก่อนนะคะ ลองเล่นมาหลายทีก็ไม่รู้มาก่อนใช่ไหมละ อ๋อ ปอไม่แปลกใจแล้วว่าปอสั่ง for last one แล้ว ปอเห็นเขามีเอลิสแต่เขาไม่มีแอน
Me and Ari have been together for a long time. We can read each other's thoughts.
Get ready.
damage ธรรมดาจะอยู่ที่ 7,000 7,000 ถึง 9,000 นะคะ
Power of Galaxy?
เดี๋ยวดู damage combo อีกทีแล้วกันปอมองไม่ทัน
Divinity. We will definitely win. Don't get too charmed to the galaxy.
Get ready.
14,000 อาเธอร์โดนไป 14,000 โอ้ my god เฮ้ย แต่ว่าแอบเซอร์ไพรส์ skill นั้นอะ
Power of Galaxy?
โถน้องกบ
Me and Anne have been together for a long time. Me and Anne have been together for a long. We can read each other's thoughts without telling them. Leave the work to me! Me and Ari have been together for a long time.
มันเอาไปใส่คนอื่นได้ปะไม่ได้ เดี๋ยวปอลองดู skill passive ตอนที่อยู่ในหลีกนะคะ ว่าจะเป็นยังไง โดนตีดอกละ 5,000 6,000 นะคะ แต่ว่าเลือดเด้งทีละพัน เลิศจัดว่าเด็ด
Get on with it.
With the starlight!
You look positively shy.
เดี๋ยวปอว่ามันจะมีอีกโหมดหนึ่งที่ combo นี้จะโหดมากๆนะคะ ก็คือโคลอสเซียมลีกนะคะ แล้วเดี๋ยวปอจัดฟอร์เป็นแบบนี้ก่อน ปออยากรู้อะว่าถ้าเกิดว่ามันตีตัวเองไม่ได้แล้วถ้ามันตีข้างๆจะเป็นยังไง
Hi, I'm the daughter of divinity. It's all up to the galaxy. Me and Ari have been together for a long time. We can read each other's thoughts without telling.
สปาร์ตาคัต เข้าเธอสองจะตายแล้วนะ combo โหดใช่ไหม
Power of galaxy?
อันนี้เดี๋ยวปอจะลอง holy ตัวเองไว้นะคะ
It's all up to the galaxy.
แล้วเดี๋ยวเราลองมาดูกันว่า ถ้าเกิดว่าแบบตีแอนอย่างเงี้ย ไม่โดน damage ด้วยนะคะ เพราะว่าป้องกันอยู่ โอ้โห สุดๆไปเลยไว้แก ลองคิงคอมมานผนึกไว้ ไม่โดนนะคะ ไม่โดน คือพูดง่ายๆ คือตัวที่ถูก holy ถูก protection เอาไว้เนี่ย คือจะแบบ เหมือนกับเข้าไปอยู่ในสุญญากาศเลยอะอยู่ใน black hole ว้าย เมื่อสายลีชัดๆ อันนี้ปออัพไปแค่หนึ่งนะ ปอไม่ได้อัพเพิ่ม เพราะปอรู้สึกว่าการที่เราไปอัพเพิ่มมันไม่ได้ช่วยอะไรขนาดนั้นเนี่ย
Get on with it.
เฮ้ย สุดจริง
Get on with it. Get on with it.
ปอเห็นลาดวันเขามีเอเลีย ปออยากเห็นเขาสู้ในลีกจัง อยากรู้ว่าแบบว่ามัน จะพลิกเกมขนาดไหน เอา เดี๋ยวนะ ทำไม skill ไม่เข้าวะ
It's all up to the galaxy.
โอ้โห เดี๋ยว
Me and Anne have been together for a long time.
ปอมองผิดหรือเปล่าว่าทำไม AP มันลดเยอะจังโห และ skill แม่งลด AP โคตรเยอะ ไอ้ skill นั้นน่ะ คือเหมือนกับว่า ถ้าให้ปอสรุปเอลีนะคะ ก็คือ หนึ่งเลยเป็นเมอร์ลีกแน่ๆ เมอร์ลีกแน่ๆ เพราะว่าสำหรับปอที่เป็นสายตีมอนปอยังมองไม่เห็นความจำเป็นในการใช้เอลีนะคะ แต่ว่าที่แน่ๆเลยก็คือเอาไปตีบอสอะได้ บอสปลายเดือนอะอันนั้นอะได้นะคะ ใช้ combo คู่กับแอนได้ ที่แล้วก็เป็นเมอร์ลีกแน่ๆ เพราะว่าเมื่อกี้ AP ลดเยอะมากนะ เดี๋ยว ขอ ลองอีกที คือ AP ลดเยอะมาก แล้วก็ใช้ combo คู่กับแอน skill ก็แรง แล้วก็ มี skill protection ที่ทำให้ไม่ตกเป็นเป้าหมาย อันนี้ปอว่ามันพลิกเกมอยู่นะ ทำเล่นไป คือแบบเรียกว่าอะไรวะ ทำให้เกมยืดเยื้อ
Get on with it.
ดูมันลด AP ดิ แล้วดูดิมันลด AP แบบดอทด้วยนะ แล้วลด AP เป็นร้อย อันนี้ปออัพ80นะใช่ปะปออัพ80ปะวะ
Me and Anne have been
อัพ80นะคะลด AP เป็นร้อย
We can read each other.
บ้าบอ
I'm good to go.
เราก็ยังสามารถสาด combo ใส่ใน skill ต่อมาได้ด้วย แต่ว่าพอใส่ combo ไปแล้วตัว buff จะหายไปนะคะ แต่ว่า combo เป็น dot นะ นี่เป็น skill dot น่าสนใจไม่น้อย คือเรียกได้ว่ามันเป็นตัว buff อ่ะ มันเป็นแท้งที่ buff ได้ใช้คำนี้แล้วกัน
It's all up to
คือถ้าเกิดว่าอยากให้มันลด AP ไปเรื่อยๆอ่ะ อย่าไปสาด skill ไอ้นี่ใส่ อย่าไปสาด skill Starlight ใส่ ให้มันกลายเป็น dot ไปนะคะ
I'm good to go.
ลด AP โคตรเยอะ
It's going to hurt a lot.
แต่ว่าเรื่องที่ทีมงานเขาบอกว่า
Give up.
เมอร์มันจะวิ่งตามกันไปตีปอยังไม่เห็นนะ แบบว่าถ้าเกิดว่าตัวหนึ่งตีแล้วอีกตัวหนึ่งจะวิ่งตามไปตีอันนี้ปอยังไม่เห็นนะคะว่ามันใช้งานยังไง โอ้ดูลด AP ลด AP โหดสัตว์ แล้วถามว่าถึกไหมน้องมันถึกนะ มันถึกนะ แต่ว่าแค่มันติด combo เฉยๆ
You better give up.
ดูดิมันไม่มีใครวิ่งตามใครเลยอะแล้วใช้งานยังไงวะ
Guardian of the Galaxy.
เดี๋ยวปอลองเอาแอนเปิดดู
Get on with it.
Better watch out.
ไม่วิ่ง ไม่วิ่งตามกัน
It's all up to the
สำหรับใครนะคะที่ชอบยิงเมน <laughs> สำหรับใครนะคะที่ชอบโดนยิงเมนนะคะ เอลี่คือคำตอบของคุณนะคะ เพราะว่ามันจะไม่ตกเป็นเป้าหมาย กลับมาตอบคำถามที่มีแต่เธอที่รู้นะคะ ว่าแล้วก็ตบ จะตบเมนโชว์ก็นะ สะท้อนตายดูจากทรงแล้ว
Don't look too charmed by me. Me and
เออ ใช่ มันเอาไว้สำหรับการป้องกันโดนยิงเมนโดยเฉพาะเลยนี่หว่า ถูกไหม
Don't look too charmed by me.
Me and Ari have been together for a long time.
แล้วปอสงสัยอะว่าปอจะเด้งตายไหมแบบเขาเรียกว่ายังไงวะถ้าปอแบบ ใกล้จะตายแล้วมันมีจังหวะที่ปอต้องเด้งตายใช่ปะปออยากรู้ว่าถ้าปอบัฟตัวนี้ลงไปแล้วปอจะเด้งตายไหมเดี๋ยวปอขอลองแป๊บนึงนะ อัญเชิญลงมาอยู่ข้างหน้าหน่อยค่ะ
Get on with it. Get ready.
จะตีตายไหมเนี่ยระหว่าง คาคุงตายก่อนกับปอโดนสะท้อนตายอันไหนจะมาอันไหนจะเกิดก่อนกันวะ
Here it is, Anne.
ใบทิ้งไปก่อนนะ เฮ้ยติดสตาร์ทเหมือนกันนะเรา
I'm good to go.
ใกล้ยัง
I want to protect.
สรุปเอลิตายก่อนฮาเลยนะ
I want to protect every.
น่าจะจังหวะนี้แหละ
I will protect you.
เดี๋ยวถ้าเกิดปอป้องกันไว้อะ
It's all up to the galaxy.
อ๋อแต่ว่าถ้าติดสตันไปแล้วไม่หายนะคะ
Don't get. No way.
อ๋อยังตายเหมือนเดิมนะปอคิดว่ามันจะ แบบ ป้องกัน ก็แบบเห็นมันไม่สนโลกเลยอะพอโดนบัฟนั้นเข้าไปก็เลยอยากรู้นะ สรุปก็คือใช้หลีกนะคะใช้หลีกดีมาก ปอเข้าใจแล้วว่าทำไมปอแอบส่อง For Last One อยู่ว่าเขาจะซื้อแฝดตัวไหนมาใช้บ้าง ปอส่องเลยละกันขออนุญาตนะคะ เนี่ยอ้าวเมื่อวานไม่มีแอน มีแต่เอลิวันนี้เอาแอนมาด้วยนะคะก็ แปลว่ามันมาคอมโบกันได้นะแล้วเขาก็ใส่แบบของจัดเต็มไปแล้วด้วยและคือปอมองว่า ปอมองว่า มันเป็นเมอร์ลีกอันนี้ชดาพูดถูกว่ามันเป็นเมอร์ลีกปอไม่เถียงก็ได้สำหรับเอรินะ แต่สำหรับแอนอ่ะปอว่ายังใช้ในการฟาร์มมอนได้อยู่นะคะสำหรับตี้ไหนที่ขาด skill หมู่นะ ปอมองว่าใช้ฟาร์มมอนได้อยู่นะคะ แต่ว่าเอริเรียกได้ว่ามีบทบาทในลีกอย่างมากๆปอใช้คำว่ามากๆเลยละกันเพราะว่ามันแบบ อย่างที่เห็นนะคะก็จะมี skill อะไรแล้วนะ skill Flash of Galaxy นะคะที่จะลด AP ฝ่ายตรงข้ามเยอะมากๆก็อย่างที่เห็นเมื่อกี้ปออัพ80ใช่ปะปอลดวุ้นอะเท่าที่เห็นได้มากสุดคือลบ124เลยอะ AP สำคัญมากนะคะในลีกคือลดเยอะมากๆนะคะแล้วก็ Protection of Galaxy skill ม้ามืดของเรานะคะก็คือ นอกจากจะทำการลบ buff ทั้งดีและไม่ดี <laughs> ลบ buff ทั้งดีและไม่ดีบนตัวฮีโร่ที่เราเลือกนะคะมายังป้องกันการตกเป็นเป้าหมายด้วยก็คือฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะไม่สามารถ ทำการโจมตี Mercenary ตัวที่เราป้องกันเอาไว้ได้ ใครที่ชอบยิง main นะคะ คุณระวังเอาไว้ทีมไหนมีเอเลียคุณจะไม่ได้ยิงเขา <laughs> แล้วว่ามันคงอยู่2 turn ด้วยนะคะแต่ว่ามันก็แค่ป้องกัน skill แล้วก็ป้องกันการโจมตีแม้แต่โจมตีข้างเคียงก็ไม่ได้นะคะ สำคัญเลยคือ ยังเด้งตายเหมือนเดิมแต่ว่าแค่ป้องกัน damage ได้เพราะว่ามันพลิกเกมได้นะ สำหรับใครที่ชอบยิง main ย้ำกันตรงนี้อีกทีนึงนะคะคุณจะยิงได้น้อยลงกับฟอร์ที่มีเอริถ้าให้ปอแนะนำก็คือเก็บ AP ไว้ก่อนเอาไว้ตีทีเดียวตอน buff หาย หยอกหยอกหยอก ส่วนเอริแพชเชียนปอมองว่ามัน ไม่ได้ดีขนาดนั้นยังมองไม่เห็นความว้าวนะคะและอีกสิ่งหนึ่งที่ปอรู้สึกว่าปอยังหาไม่เจอก็คือ ที่ปอยังหาไม่เจอนะคะก็คือที่ทีมงานเขาขายความเป็นแฝดเอาไว้ว่าถ้าเกิดว่าตัวหนึ่งวิ่งไปตีและอีกตัวหนึ่งจะวิ่งไปตีตามอันนี้ปอยังไม่เห็นนะคะปอไม่รู้ว่ามันใช้งานยังไงใครรู้ก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะ แล้วก็ combo ปอมองว่า2ตัวนี้ combo ด้วยกัน skill แรงนะคะระหว่างแอนกับเอเรียค่ะถ้าเกิดว่าใช้ combo คู่กันคือ skill แรงมาก แรงกว่าครึ่งเลยอะแต่ว่าอยู่ที่ item สวมใส่ด้วยนะ